สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยานะคะ วันนี้พี่ต้าจะมา present นะคะสำหรับโตโยต้าวีโก้3000 คันนี้นะคะ สั่งทางร้านโหน่งดีเซลนะคะทำชุดไฟดีแม็กนะคะ พร้อมเก็บห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลย และชุดอินเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะชุดอินเตอร์สวยๆแบบนี้เลย ระบบน้ำมันปั๊มติ๊ก regulate ถัง A ฝังทางด้านล่างนะคะ ดัดแป๊บเบรกอะไรให้ครบหมดเลย ID ซิ่งนะคะ จากพี่เนตรอินเตอร์ซิ่งนะคะ ความสวยความงามแบบนี้เลยต้าให้ดูก่อนต้าให้ดู body รถนะคะ มันเป็นรถยกสูงนะคะ ขอบยางนะคะ ขอบยางรู้สึกว่าจะเป็นขอบยางที่เบอร์ 35 นะคะ อันนี้นะคะ เป็นรถยกสูงนะคะ รถยกสูงนะคะ จากเสี่ยจากตลาดไทยนะคะ ส่งมาเลยนะคะทำชุดไฟดีแม็กนะคะ ใส่วีโก้คันนี้เลย พร้อมเก็บห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลย ใครอยากได้ความสวยความแรงแบบนี้นะคะ ติดต่อร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาได้เลยนะคะ โทร 098 นะคะ 263 1057 เดี๋ยวพี่ต้าจะมา present ความไวทางด้านในกันนะคะพี่ต้าให้ดูรถก่อนเป็นรถยกสูงนะคะ เป็นรถยกสูงนะคะ สูงมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะมา present ดูทางด้านในกันนะคะว่า สวยแล้วแรงมันเป็นยังไงนะคะ สวยแล้วแรงมันเป็นยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราตัดมาดูทางด้านในกันนะคะ มาต่อกันทางด้านในเลยค่ะตอนนี้ที่นั่งอยู่ตอนนี้นะคะคือ Toyota Vigo นะคะ ชุดไฟ D-Max นะคะ by โหน่งดีเซลนะคะความเร็วนะคะเป็นรถสูงสูงมากดังที่ดูกันข้างต้นเลยนะคะ อันนี้นะคะ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ 120 นะคะ 120 ชุดไฟ by โหน่งดีเซล เครื่องเดิมเป็นเครื่องวีโก้นะคะเครื่องเดิมเป็นเครื่องวีโก้นะคะ
เร่งให้ดู
เดี๋ยวจะกอคันเร่งให้ดูนะคะ เป็นรถสูงนะคะ104แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ104แล้วนะคะ106นะคะ106นะคะ ตอนนี้106นะคะ106นะคะ ตอนนี้106นะคะ ขับขี่หลังถนนก็ด้วยความปลอดภัยกันเช่นเดิมนะคะคาดเข็มขัดทุกครั้งนะคะ หัวฉีดซิ่ง by โหน่งดีเซล1ชุดนะคะคลัตช์ซิ่ง BK คลัตช์นะคะนอกนั้นเดิมหมดทุกอย่างแล้วก็ชุดไฟดีแม็ก1ชุดนะคะ คันนี้เป็นรถวีโก้นะคะ เครื่องวีโก้เป็นชุดไฟดีแม็ก by โหน่งดีเซลนะคะ ความแรงนะคะ ตอนนี้104นะคะ104นะคะ104นะคะโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาเท่านั้นนะคะ โทร 098 นะคะ 263 1057 นะคะ106 นะคะ 107 นะคะ107 นะคะ100 170 นะคะ 170 อันนี้เป็นรถสูงนะคะ ขอบยาง 35 นะคะ180 นะคะเรา test เบาๆ พอให้รู้ก่อนนะคะ ว่านี่คือรถสูง ชุดไฟ D-Max by โหน่งดีเซลวิ่งได้จริงสวยด้วยและแรงด้วยแรงดีไม่มีทรยศนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะคะ ไม่ประมาทกันนะคะ สวัสดีค่ะ